สุดเขตหาดเตยงาม โอ้ยชิลมากเลย
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวหาดเตยงาม ซึ่งอยู่ในอ่าวนาวิกโยธิน สัตหีบนั่นเองค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพก็ประมาณ สอง ชั่วโมง และที่สำคัญที่หาดนี้เข้าฟรีด้วยนะทุกคน และวันนี้เราก็จะพาเด็กๆไปนั่งรถรางชมวิว รอบอ่าวนาวิกโยธิน บอกเลยว่าเขาพาเราไปยังจุดที่โคตร ไพรเวทอะถ่ายรูปสวยสุดๆ ตอนนี้เราก็มาที่จุดจอดรถหาดเตยงามแล้วนะ มีที่จอดเยอะเลย
ใช่ เราต้องไปซื้อตั๋วก่อน คนละยี่สิบบาท เนี่ย ตรงจุดนี้ปะเนี่ย จุดตรงซื้อห่วงยางเนี่ยพี่ อ่าเรารอ เดี๋ยวเราค่อยรอคันถัดไปก็ได้
ระหว่างนี้เราจะพาไปเดิน survey กันก่อน ซึ่งด้านหน้าซ้ายมือทุกคนจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการเช่าเสื่อ เตียงผ้าใบ ห่วงยาง เสื้อชูชีพ สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาก็สามารถมาเช่าที่นี่ได้เลย ราคาย่อมเยามาก
นี่นะคะ บรรยากาศช่วง เก้าโมงเช้า คนเริ่มเยอะแล้วนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน
รถรางจ่ายกับคนขับรถเลยนะ
อ่ะฮะ
ขึ้นได้เลย
น่ารักนะ มีตุ๊กตาปูนปั้นน่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวกัน โอเค ถ่ายรูปกัน ระหว่างรอรถกอล์ฟนะ เราก็มาแวะคาเฟ่อเมซอนตรงนี้ก่อน เอาเดินชมวิวก่อนละกัน ชายหาดนี้เขานั่งกันเป็นกระจุกแค่โซนนี้นะ เหมือนแบบโซนที่นั่งมันมีน้อยกว่า หาดทรายแก้ว หาด หาดอะไรนะ หาดนางรำนางรอง ที่นู่นเขาจะแบบชายหาดทอดยาวที่นั่งเยอะ ที่นี่ก็เลยดูเหมือนแบบคนจะเยอะมากๆ อืม พาเด็กมาวิ่งเล่น รถรางมาแล้วจ้า ไปขึ้นรถรางกัน
นักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจนั่งรถรางชมรอบอ่าว เชิญขึ้นรถได้เลยนะครับ นักท่องเที่ยวที่อยากชมความสวยงามใต้ท้องทะเล เรามีบริการเรือท้องกระจกดำน้ำชมปะการัง
พี่ปิ้นกับน้องกำลังจะไปนั่งรถรางชมวิวนะคะ จับดีๆนะเด็ก
อ่ะปิ้นมานั่งนี้มานั่งกับน้อง
ทำไมล่ะ ให้พี่ให้พี่ปิ้นนั่งด้วยสิ ทำไมอ่ะ เย็นจัง เห็นเห็นเปล่า
ทหารนาวิกโยธิน
นี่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 ดูดิ
ที่ได้เสียสละชีวิต
โอ้โห
และเลือดเนื้อจากการปฏิบัติหน้าที่ในการ
โอ้ มีรถทหารเต็มเลยเนี่ย
รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติเรีย
อุ้ยพี่ทหารมาทำอะไรกันเต็มเลยตรงเนี้ย
มีความหมายถึงทหารนาวิกโยธิน ผู้เสียสละชีวิต
มาจับปิ้นเปล่า จับเด็กดื้อเปล่า ทหารเต็มเลย บ๊ายบาย บาย <laughs> บายบายผิดฝั่งทางนี้ลูก ทางนี้
เตยงามนะครับอยู่ทางด้านซ้ายของของท่านนะครับอ่าวนาวิกโยธินเดิมชื่ออ่าวตะกันเรียกตามชื่อนายกันสุขรุ่งผู้ที่เคยจับจองที่ดินทำกินอยู่บริเวณนี้หรืออ่าวทุ่งไก่เตี้ยในอ่าวนาวิโยธินนี้มีเกาะเล็กๆอยู่เกาะหนึ่งนะครับที่ท่านเห็นอยู่บริเวณกลางทะเล และชายหาดอ่าวนาวิโยธินมีชื่อว่าหาดเตยงามเนื่องจากบริเวณชายหาดแห่งนี้มีต้นเตยทะเลที่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก หาดของเราเป็นหาดสีขาวทอดยาวถึงคลองอ่าวนาวิทินเป็นหาดที่ค่อยๆลาดลงไปสู่ทะเลนะครับ และไม่มีกระแสน้ำดูดซึ่งมีความปลอดภัยในการเล่นน้ำ หาดเตยงามแห่งนี้นะครับยังมีความสมบูรณ์ของทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการจัดบริหารจัดการที่ดีจึงได้ประเมินคุณภาพสิ่งแวดล้อมชายหาดท่องเที่ยวตามโครงการชายหาดติดดาวของกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เนื่องในโอกาสทรงเรือใบด้วยพระองค์เองจากพระราชวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ข้ามอ่าวไทยมายังหาดเตยงามอ่าวนาวิทินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นระยะทาง
อนุสรณ์สถานราช นาวิกโยธิน
หกสิบ ไมล์ทะเลใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงโดยในวันดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ชุดปฏิบัติราชการสนามของทหารนาวิกโยธินเป็นครั้งแรกและเสด็จนำธงราชนาวิกโยธินปักไว้ณก้อนหินใหญ่บนชายห ไทยพรีเวดดิ้งด้วยนะครับ
สวยเนาะ
ปัจจุบันเราเรียกว่าผาวชิราลงกรณ์
ดูดิ ถนนเลียบผาวชิราลงกรณ์
เดิมชื่อว่าผาแดง ตามสี
สุดเขตหาดเตยงาม อุ้ยสวยอ่ะ มุมนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยอ่ะ สวยอ่ะ เนี่ยมุมถ่ายรูป รถพามาจอดแถวโซนร้านค้าสวัสดิการปะ นี่มุมถ่ายรูป อ่าไปถ่ายรูปกันได้ห้านาทีปะ มาเร็วพี่ปิ้น ปะ รถจอดห้านาทีไปถ่ายรูปกันเร็วเด็ก โหมีมุมถ่ายรูปสวยๆ นี่มานั่งมานั่งอะไรนะ ตรงนี้ไหม สวยอ่ะ โซ โซมีไปถ่ายรูปไหมคะเร็ว เรามีเวลาห้านาทีในการถ่ายรูปจุดนี้นะเร็ว โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะ จะต้องนั่งรถรางมาเที่ยวกันอย่างเดียวนะโซนนี้ ค่ารถรางคนละยี่สิบบาทนะ ต้องมีผู้โดยสารสิบคนขึ้นไปถึงจะมี เอ้ยถึงรถรถถึงจะออก โอ้ยชิลมากเลย ปิ้นหันหน้าให้ป้าหน่อยสิ เราถ่ายรูปกันเถอะ เย้
มันมันมัน
เย่หน่อยเย่หน่อย
มันมันจะตกลงมาไหมล่ะ
เย่
มันจะตกลงมาไหม
มันจะตกแหละ ถ้าเกิดว่าป๊าป๊าหนัก ป้าเด็กชายปิ้นพาไปทัวร์มุมถ่ายรูปหน่อย
ฉันจะหลบไม่ได้
พี่เขาจอดให้แค่ห้านาทีเองอะ เราจะมีเวลาพอหรือเปล่า
ครับ
หิวอ่ะหิว
ไปดิปะปะ อ่ะไปดู
ไม่กินก่อน
เด็กชายปิ้นหิว
มันมีไม่ตันไหม
<laughs> มีตังค์ไหมอ่ะ แล้วปิ้นมีตังค์ไหม
ไม่มีมันมีไม่ตันไง
มีจี้
มันถึงได้ไปซื้อมามากินไง
ไป ขึ้นบันไดไป พี่เขาอยู่หรือเปล่าไปดูสิอุ้ยมีน้องแมวด้วยอ่ะ แมวเหมียว อย่าไปไล่น้องนะ ไปไปดูสิ มีอะไรขายมั่ง
ต่อไปไปกับน้องแมวได้ไหม
ไปกับน้องแมวได้ไง น้องแมวเขากลับบ้านเขาไป นี่เขามีขนมอยู่ตรงนี้ นี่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 ขนม
แต่จะต้องนำมา
อ่ะ ไปดูสิ มีขนมมีน้ำด้วย เอาขนมอะไร
มีแอร์พัน
ไม่พัง เอาขนมอะไร หนูเอาขนมอะไร หรือจะเอาน้ำ
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยไอติมไม่เอา ไอติมเดี๋ยวเราไปเอาร้านอาหาร เพราะว่าเดี๋ยวเราทำเปิดอ๋อ อันนี้พี่เขาทำบุญพระป่าสามัคคีลูก โซนนี้เขาก็จะมีนวดแผนไทยด้วย แล้วก็มีชิงช้าเด็กด้วย ปิ้นมีชิงช้าด้วย ไปนั่งชิงช้าเล่นไหม
เขานอนอ่ะ
ที่นี่เขาก็จะมีโซนศูนย์อาหารด้วยนะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่โซนข้างหน้านี้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีร้านค้านาวิกบริการ มีของกินเยอะนะ ที่จอดรถก็เยอะเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ประมาณสิบโมงครึ่ง เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อน เนี่ยห้องน้ำอยู่ฝั่งทางนี้ ส่วนอันนี้ก็คือศูนย์อาหาร อ่าเนาะ เนี่ย
ก็จะประมาณนี้นะ อ่าใช่มันเป็นโซนศูนย์อาหารมีที่นั่งให้แบบดูดีเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป อีกจุดหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยหาอะไรกินเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งแค่สิบโมงครึ่งเองอะ แล้วเขาก็จะมีซีฟู้ดอาหารทะเล เออมีซีฟู้ดมีร้านตัดผมด้วยอะมีร้านเสื้อผ้าห่วงยางของเล่นขายเยอะแยะ ไปเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่ง